สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิวโปรดีอีกแล้วนะคะ วิวมีโปรดีๆโปรเด็ดๆอีกแล้วนะคะ วันนี้วิวก็จะมารีวิวรถกระบะแคป ตัวที่ขายดีที่สุดใน เอ เค ชัวร์เลยนะคะ กระบะแคป SL ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยววิวจะพาไปชมนะคะว่ารถคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละคันแต่ละแนวมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะมีอันนู้นแต่งอันนี้อาจจะมีอันนั้นอันนี้ไม่แต่งอะไรประมาณนี้นะคะ ลูกค้าชอบแบบแนวไหนก็สามารถที่จะไปดูคลิปย้อนหลังของวิวโปรดีได้เลยนะคะ เดี๋ยววิวพาไปชมรอบคันค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นเดี๋ยวจะไปอยู่ท้ายคลิปนะคะ ลูกค้าก็ติดตามตอนท้ายคลิปได้เลยค่ะ วิวพาไปชมนะคะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยววิวมาแนะนำให้ค่ะแคป SL ของเรานี้ก็คือจะตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างตามโปรโมชั่นนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็คือติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมี ครอบไฟหน้านะคะ เสริมเพิ่มความโดดเด่น กับดวงไฟนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันตัวสีแดงเหมือนตัว Pro ทู เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะคะ พร้อมกับ ตัวหนังสือ Navara สีแดง แบบนี้เลยนะคะ รถสีดำตัดด้วยแดงสวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมา บ้างนะคะ รถคันนี้ก็จะมาด้วย ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้ เดี๋ยววิวพามาชมแม็กกันบ้างนะคะ ตัวแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลายนี้นะคะ แล้วแม็กลายห้าแฉกนะคะ ลูกค้าเออเป็นแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แจ้งวิวได้นะคะ สามารถเลือกแม็กได้นะคะ เลือกลายได้ค่ะ มีลายให้เลือกเยอะอยู่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเลนโซ่นะคะ ก็ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็เช็คราคากันได้นะคะ เดี๋ยววิวพาไปดูส่วนต่อไปนะคะ ส่วนต่อไปที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ บันไดข้างตัวนี้เป็นบันไดข้างทรงห้างนะคะ จะเป็นตัวสีดำนะคะ เอ่อ ตอนนี้ลูกค้าชอบที่เป็นแบบว่ารถสีดำแล้วก็แต่งแบบ แบบของดำๆแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งแบบสีดำนะคะ เพื่อความดุและโดดเด่น แล้วก็คิ้วกันสาดเรามีแถมให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ พร้อมกับฟิล์ม ฟิล์มของเราวิวเราใช้ของฟิล์มไฮคูเซรามิกนะคะ ลูกค้าก็เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เช่นเคยนะคะนะคะ ด้านท้ายรถ อ่า ตอนนี้ก็ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นฝาครอบถังน้ำมันนะคะ ก็ทำให้แบบว่าเสริมความโดดเด่นอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มด้วยตัวหนังสือ Navara เป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ ลูกค้าออกไอเดียเองได้เลยนะคะ อ่ารถคันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าท่านใดชอบแบบนี้ก็แจ้งวิวได้นะคะ อันนี้ฮะแล้วก็เราก็มาที่ท้ายรถ ท้ายรถก็จะเป็น เอ่อ จะมีครอบไฟท้ายให้มาแบบนี้ พร้อมกับตัวหนังสือ Navara สีแดงแบบนี้เช่นกันนะคะ อือหือ แบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่าคำว่า Navara ตัวนี้รุ่น SL ด้านท้ายรถก็วิวก็จะติดตั้ง liner ให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมกับกันชนท้าย กันชนท้ายเป็นสีดำทรงห้างเช่นกันค่ะ หล่อแรงล้ำเลยนะคะ รุ่น SL นะคะ ตัวนี้ก็รุ่น SL เช่นเดิมเป็นรุ่นที่ยอดฮิตของของทาง เอ็กซ์ เค Sure เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เอ่ออยากตกแต่งแบบไหนก็สามารถที่จะดูคลิปย้อนหลังของช่องวิวโปรดีได้นะคะ แล้วก็โทรสายตรงหาวิวโปรดีได้นะคะ ว่าอยากได้แต่งแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อือหือเดี๋ยววิวพาไปชมภายในรถกันนะคะ วิวพามาชมภายในรถกันนะคะ ภายในรถก็อ่าพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของรุ่น SL นะคะจอของรุ่น SL เดิมๆก็จะเป็นจอ เจ็ด นิ้วแบบนี้นะคะจะมีคำสั่งเป็นวิทยุนะคะ ก็เปิดวิทยุขึ้นมา แล้วก็โฮมกลับไปเป็นรับโทรศัพท์ การรับโทรศัพท์นะคะ ก็ต้องเปิดเป็นเชื่อมต่อกับบลูทูธนะคะอ่าแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ต้องใช้สาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เอ่อเครื่องเสียงก็ต้องเสียบ ยู เอส บี เช่นกันนะคะอ่าส่วน YouTube ตรงนี้เครื่องเล่นก็ต้องใช้เอ่อ ยู เอส บี เสียบเหมือนเช่นเดียวกันนะคะอ่าแล้วก็มีการตั้งค่าตั้งค่าก็จะเป็นคู่มือการใช้ก็สแกนคู่มือการใช้ได้เลยนะคะ แต่จริงๆเราก็มีสมุดคู่มือให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะวิวก็จะมีสินค้าใหม่ที่มากกว่านี้นะคะ แนะนำเป็นจอ Android สิบ นิ้วเลยค่ะ จอ Android สิบ นิ้วก็มีก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือของรุ่น Android เลยนะคะ มีแอปพลิเคชันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าจะเชื่อมต่อ Facebook เอ่อเป็น Google Map เอ่อ Chrome แล้วก็มี Netflix แล้วก็เอ่อมี YouTube ก็สามารถเข้าดูได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบ่งแยกจอได้เลยนะคะ เป็นสองจอของจอ Android สิบ นิ้วนะคะ โดยที่ใครอยากได้จออย่างเดียว หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้จอ Android สิบ นิ้วพร้อมกล้องบันทึกรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เราก็มีพร้อมเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะลองศึกษาก่อนก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของการแนะนำของการใช้จอ Android สิบ นิ้วของวิวโปรดีได้นะคะ ดูแล้วชอบก็สายตรงหาวิวได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปแล้วแต่อยากกลับมาติดตั้งเพิ่มเติม ก็โทรสายตรงหาวิวโปรดีได้นะคะ เราไปชมโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปนะคะ ลูกค้าก็ได้ชมการรีวิวการตกแต่งรถไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์เพิ่มเติมก็โทรหาวิวโดยตรงได้นะคะ สินค้าใหม่แนะนำนะคะ จอ Android สิบ นิ้วค่ะ พร้อมกับกล้องบันทึกรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรตรงหาวิวได้เลยนะคะ เราคุยกันได้ค่ะ ติดปัญหาเรื่องใดเรื่องไฟแนนซ์โทรสอบถามวิวก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยววิวให้เบอร์โทรไว้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หก สอง สอง ค่ะ ไลน์มาก็ได้นะคะโปรโมชั่นหลังท้ายคลิปลูกค้าดาวแบบไหนก็ ดูตามนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าวิวก็จะมีอะไรแนะนำอีกนะคะ วันนี้วิวขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วิวโปรดี ให้ได้มากกว่าเสมอ